เอาละครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับการหนึ่งหนึ่งกับ เอฟ ซี นะครับผมหนึ่งหนึ่งกับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คิวเลยนะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอน
ดูท่าดู
เออ
ดูท่าดู
พี่แกเขาไม่เข้าโรงพยาบาลหน่อยนะฮะสภาพแบบนี้น่าส่งไปโรงพยาบาลนะครับเนี่ยอ่าทุกคนเราจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่เขานะครับผม โกเลยไหมสามสองหนึ่งโกเลยไหม ยกที่หนึ่งเลยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โห
โอ้โห หืมผมก็ได้ไปฝึกอะไรนะท่านั้นอะไอ้ท่า skill หนึ่งและสองอะทุกคนผมฝึกไปชั่วโมงหนึ่งทุกคนกว่าจะได้เป็นชาติบอกเลย อ้าวหลบทันดิคุณรู้ไหมคุณทำให้ผมเสีย skill <laughs> พี่รู้หรือเปล่าพี่ทำให้ผมเสีย skill ฮะ อืมลงไป หนึ่งสองสาม อุ้ยไม่ได้วะ เอ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ <laughs> ไม่ต้องเล่น เสียเฮ้ยแต่ skill นั้นมันเบานี่นะแล้วเราจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไร เราจะทำเพื่ออะไร
อุ้ย
เอา oh no ไอวิธีทำหนึ่งกับสองมันมันคือมันมีเทคนิคอยู่คือห้ามกด shift lock นะทุกคนนะน้องหมุนม่นบอกมาอ่าเขาเรียบร้อยเขา skill พลาดไป ไอเนี่ยไอเทคนิคนี้ไอเทคนิควนมาต่อยก็ มา อืม มา เฮ้ยรู้สึกเขาอ่อนให้ผมปะเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกแบบฝีมือเขาเหมือนอ่อนให้ผมอยู่อะตอนเนี้ย ผมความรู้สึกผมนะเหมือนว่าเขาอ่อนให้ผมอยู่อะทุกคน ขอให้ผมชนะแล้วกันนะ เฮ้ยชนะว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาอ่อนเขาเออเขาอ่อนให้ผมแต่ดูออกปิงจัดอะเซิร์ฟนี้
เดี๋ยวเราดูอีกสองยก
ฮ่าฮ่า อ๋อเขาไม่ได้อ่อนให้ผมหรอกเขาปิงอืม เขาปิงเขาปิง
ผมชินแล้วครับปิงตลอด
ผมชินแล้วครับเจอตลอดเจอตลอดหน้าตาหล่อดีอะเรา ก๊อปชุดได้ไหม <laughs> ก๊อปชุดในขโมยเลยวืบมาเลย
ต่อต่อต่อ
จ้ำจ้องเขาเขา เออผมขอผมเชื่อเขาเต็มใจชู่อยู่ทุกคน เฮ้ยเลือดเขาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมเลือดขนาดนี้แล้วจะให้เขาเสีย skill เปล่าไปได้ อืมไม่ได้ไม่ได้วะ มา เพราะยังไงเขาก็หลบอ่านั่นไง มันแน่แน่แน่ เฮ้ยใครมาเนี่ยฮะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่ข้าง เอ้ยได้เว้ย ทำได้ไงวะ อืมโอ้ no ลืมไปเขามีเคาน์เตอร์ต่อยผมทีต่อยผม ไม่ต่อยผมไปใกล้ๆผมจะได้ตั้งหลักคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้อ๋อตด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  คุณทำคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเข้าใจหรือไม่ มา คุณคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมคุณต้องต่อยผมไปไกลๆสิมัน มันมันมันแบบมันมันไม่ได้เออก็จะนี่มีการมาเต้นข้างๆด้วย อืม ฉลาดพอ หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยลืมหูเห็นเขาเคาน์เตอร์แล้วแต่เตะไปแล้วอะดิ หลบไม่ทันเลย
อ้าวอ้าว
มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขายังตึงเปี้ยอยู่เขายังตึงเปี้ยอยู่ทักษะเขาเยอะทักษะเขาเยอะ หลบครับจังหวะนี้ จะอยู่ทำไมล่ะครับ เฮ้ย เอ้ย skill สามมาซะด้วยโอ้ย
เลี่ยงเลย
ขนาดเขา ping นะเนี่ยถ้าเขาคือถ้าเขาไม่ ping เขาไม่แบบฟุบฟับเหมือนเนี่ยเลยอะแบบ เลย เออฝีมือเขาอาจจะระดับนั้นก็ได้แต่ซื้อมัน ping ไง
พี่ซิง
อย่าออกคลิป
พี่ซิง
ตาฟู ไปหาฟู โก สามสองหนึ่งโก นี่มาเดี๋ยวยืนข้าง อ่ะตึ๊บอืมอย่าแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ารีเลือดให้รีเลือดให้ ถึงเลือดจะต่างกันนิดนึงก็เถอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ได้ได้ได้เอ้ยได้เว้ย อ่ะยังยังยัง เฮ้ย หมุนตัวเลยหมุนตัวกลางอากาศ ไม่เคยเห็นมาก่อนเฮ้ย ผมเชื่อแล้วว่าปิงจริง ผมเชื่อพี่ชาย อืม เฮ้ย มา มาคุณหลบ skill ผมไปแล้วคุณไม่มีสิทธิ์จะหลบอีก
อืม เอาละ
อันนี้ ไอรู้ trick แล้วไอรู้ trick แล้วไอรู้ trick แล้ว
เล่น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 
ไอเห็นแล้วว่าเจ้าสิตองทำอย่างนี้ มาครับมาสี่ อะไรกันอะไรกันทำไมท่านไม่ติดกับดักทำไมกัน เออทำไม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผมก็จะชนะแล้ว เฮ้ย
ผมชนะไหม
โอ้ยผมว่าผมรู้สึกสูสีมากตอนนี้ คนแหลกกับคนไม่แหลกเนี่ยนะเออสูสีปะล่ะเออ เฮ้ยแต่อย่างน้อยผมก็ยังเลื่อนนำโด่งอยู่ รู้แหละว่า skill ไม่มี <laughs> รู้แหละว่า skill ไม่มี เฮ้ยปิวไกลยังวะปิวไกลเกิน ปิวไกลเกิน อืม ผมจะกดแบบเล่น shift lock กับไม่ shift lock นะครับผมเอาตามเป็นแบบสถานการณ์แล้วกันอะ อ่ะเรียบร้อยโดน อุ้ยว้าวอะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้หลบได้หลบได้หลบ สวย
เออดีมากโอ้ย
อืมเข้ามา เข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหผมพลาดแล้วผมพลาดแล้ว เฮ้ยว่าวตลอดเลยอะคือมันไม่ได้ตั้งตัวทุกคนอยู่ดีๆมันก็ต่อยไปเลยผมก็เลยว่าวบ่อยๆนะครับ โอ้ยไม่ไม่รอดแล้ว โหก็สมแล้วที่เป็นหนึ่งหมื่นสองพันคิวทุกคน
อย่างน้อย
ผมไม่แพ้ก็ไม่แปลกเอ้ยผมแพ้ก็ไม่แปลกนะเออ เขาเขายืนทำอะไรกันอะ
น้อย
อืมเขายืนทำอะไรกันเอ้ย โอ้เอาชนะ มายืนไหนจะเจ้าขี้มายืนไหน
คาซี พูดไป
หน่อยครับ จะจบคลิป เฮ้ยอย่าต่อยผม ให้หน่อยค่ะจะจบคลิป <laughs> มีการเต้นไอ้ท่าเออไอ้ท่านี้นะถ้าเป็นฝรั่งนะเขาจะ ชูเป็นอะไรนะตัว L เออแล้วก็เต้นนะทุกคน ยู เอาไปยืนด้วยเออไม่เป็นไรเอาพี่แกยืนอะไรตรงนู้นนะพี่ <laughs> โอ้นั่นแหละคนนั้นอ่ะที่ช่วยผมฝึกนะครับผม
โคตรเก่งบอกเลยพี่ฟิง
เนี่ย โคตรเก่งนะพี่ซินเนี่ย ตึงเปี้ยจัดเลยผมบอก ก็นั่นแหละทุกคนไอ้
ใครตี
เดี๋ยวดูแล้วนะไม่ต้องเล่น <laughs> มันแบบ ติดที่ขาดเก็บมา ถ้าอย่างนี้อะไร <laughs> ทำไมหน้าค้างอยู่วะ
เออ
<laughs> หน้าแบบเหวอเลยอะ <laughs> เหวอเลยเหวอเลย
เออโคตรเท่
นั่นแหละทุกคนก็เอาหายไปแล้ว
มาแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไอ้ตู้ เอามาแล้วเหรอ โอ้ยอย่าอย่าอย่า นั่นแหละทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมว่าจะขึ้นสกอร์ไว้ให้นะครับผมก็สู้คนเดียวนะครับตึงขนาดนี้ผมชนะหนึ่งรอบนี่โคตรเป็นบุญนะทุกคนนะก็นั่นแหละทุกคนก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมใครมา
เท่อะ
เฮ้ย ถ่ายติดเขาหน่อยดิอยู่ไหนวะ มานี่เลย <laughs> มานี่เลยแบบกูมานี่ได้ไงวะ นั่นแหละทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ